อุ้ยคนดูหกร้อยเลย สวัสดีครับเตียโม
ตีอาโม
พี่จูไปทำอะไรมาไม่หน้าใสขึ้นอ่ะ
ฟิลเตอร์ใส่ฟิลเตอร์
อ๋อเหรอ ผมใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้ ผมต้องเปิดไฟปะ
นี่ไง
ไหนไม่ไม่ผมผมไม่ได้มีอะไรนะวันนี้ผมแค่จะแบบอยากอยากเข้ามาฟังเพลงเฉย
ได้เดี๋ยวพี่จะร้องให้ฟังอยากฟังเพลงอะไรมา
ๆได้ไหม ฮะ อยากฟังเพลงลาวดวงเดือน เล่นได้ไหมครับ รู้จักลาวดวงเดือนไหมฮะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ก๊อตจักรพันธ์เหรอ
แสงไฟซีนอน อยากฟังลาวดวงเดือนนะฮะโอ้โหหน้าผมมันแบบมันฉ่ำขนาดนั้นนะ ฉ่ำมัน อะไรเลยนะ เออผมรอฟังเพลงอยู่นะฮะ
มา โอละนอดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดูถามจริงจะให้เจ้าจริงๆเหรอเจ้าจริงๆเหรอ
เอาเอาจริงๆนี่อยากฟังนะอยากฟังจริง
โอ้ว่าดึกแล้วน้อง
ๆเนาะ
พี
เร็ว่เร็ว
ขอ ลา ลวงโอ้ย อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้า ดวงเดือนเออเออโอ้ยไม่ได้ว่ะพี่ไม่เคยฟังอ่ะแต่เคยได้ยินอยู่
หรอผมไม่เคยฟังเลยผมได้ยินชื่อมาจากใครก็ไม่รู้วันนี้เขาพูดมาผมเลย
เนี่ยเนี่ยพูดไปเรื่อยอ่ะ
เอามาลองดูไง
พูดไปเรื่อย
Say hello ฟิลิปปินส์หน่อยครับเอ้ย Say hello อินโดนีเซียแฟนหน่อยครับพี่จู พี่จูไม่อ่านเม้นต์เลยมีแต่คนพิมพ์มา ผมอยากฟังเพลงเนี้ยคนเราจะแอบรักใคร ได้นานสักแค่ไหน ได้ปะ
คนเราจะแอบรักใคร
เอาจบแล้วเหรอเฮ้ยเพลงเขาสั้นแค่นี้เหรอ
แป๊บนึงดิกำลังดู
ตอนป .หก หนูสอบร้องเพลงนี้ทั้งห้องจริงเหรอเพลงลาวดวงเดือนอะนะ <laughs> ของจริงนะ อุ๊ยวันนี้ผมโคตรตั้งเลยอะ
เอายัง
ก็พร้อมก็เอาเลย
มีใครกำลังเป็นแบบเดียวกับฉันไหม มีใครในใจที่แอบรักจนวันนี้ มีเพียงคนเดียวและเป็นเขาอยู่ทุกที
อยู่ทุกที
ยังไม่เคยที่กล้าพูดออกไป ก็ไม่รู้ทำไมฉันจึงต้องเป็นแบบนี้เพิ่งได้รู้ความอดทนสิ่งที่มีตอนนี้
ฮะ
จึงไม่ เฮ้ยตั้งใจฟังดิ ตั้งใจฟัง
พี่แบงค์พี่แบงค์ชวนคุยอ่ะ
เอาเหรอโอเค
พี่แบงค์ถามว่าเขาร้องอะไรของเขาอ่ะเขาบอกว่า
ไม่ต้องกะต้องฟังก่อนถ้าร้องแบบเสียงมันสะท้อนไงแล้วมันไม่ตรงกัน
หรอ
ใช่เสียงมันไม่ตรงกีตาร์กับ ก็ไม่รู้ทำไมฉันถึงต้องเป็นแบบนี้เพิ่งได้รู้ความอดทนที่มีมากมายตอนนี้แต่ดันใช้มันไปให้ใครที่ไม่เคยมองมา
ใจเย็นนะทุกคน
จะเจอกับใครต่อใครว่าในใจทำไมมันถึงต้องเป็น เธอเท่านั้น อยากรู้ทำไมเป็นอย่างนี้ คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนคนเราจะแอบรักใครสักคนได้จนถึงเมื่อไรคนเราจะแอบรักใครสักคนได้
เอ้าไม่ร้องอ่ะ
แล้วฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไร ไม่กันละแบบคือพี่พี่ร้องอยู่แล้วพี่จะหันมาดูว่า แม่งฟังกูอยู่ปะวะ
ฟังอยู่เนี่ยฟังอยู่ผมแค่หาจุด
โอเค
จุดที่แบบผมจะนั่งสบาย เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นพี่แบงค์เอา
โอเคทุกคนแบบเผื่อเผื่อแบบแฟนคลับอัด เป็น moment ไว้นะเราจะร้องแค่ท่อนฮุกอย่างเดียวทุกคนรอบเดียวรอบสุดท้าย
ครับผม
คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนคนเราจะแอบรักใครสักคนได้จนถึงเมื่อไรคนเราจะแอบรักใครสักคนได้อีกนานแค่ไหน และฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไร และฉันต้องรอเธออย่างนี้ อีกสิบปีใช่ไหม
เย้จบไปแล้วครับผม คุณคือนักร้องเสียง เพราะเย้ ถอดหน้ากากครับ
มาถึงตากาดแล้วครับทุกคนมารอฟังกาดหยิบกีตาร์มาเร็ว
ถอดหน้ากากครับผมผมเล่นกีตาร์ไม่เป็นผมร้องสดๆอย่างเดียวได้
อะไร มาขอฟังเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
เอ่อ เพลง เพลงที่ My Feet กับ Fucking Hero อะ
ฮะ
อะไรวะ
ไมค์ไหน
กลัวเนี่ย ไม้อะ ไม้อะ M I L D อะ Happy White Happy Life อะ
เพลงอะไร ก่อน
Happy White Happy Life อะ
โอ้โหผมจะร้องได้ไหมเนี่ยไม่ไม่รู้เนื้อ พูดเอ่อเพลงนี้ไหม
อืม เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้รักเมียที่สุดในโลก
พูดไม่คิด โอ้โหหนักหนักกว่าเดิมอีก อะไรนะมันขึ้นมาไงฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ารักฉันไหม
โอเค
หากว่าเธอน่ะบอกว่ารักก็บอกว่ารักแค่ไหน
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า
รักเท่าฟ้า นี่ไงพูดไม่คิดไหม
มาได้พูดไม่คิดใช่ไหม
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ อย่างเงี้ยเหรอ เหรอ อ๋อนี่ร้องเพลงอะไรกันเนี่ย ข้างรักจ้าข้างรักข้างรักเหรอข้างรักร้องไงขึ้นไงก่อนนะ จำเมโลดี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยผมจำข้างรักไม่ได้เหรอจำไม่ได้เหรอ
<laughs> ชอบคอมเมนต์เนี้ย เดบี้แปลว่าอากาศ
นี่ไงคนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนคนเราจะแอบรักใครสักคนได้จนถึงเมื่อไรคนเราจะแอบรักใครสักคนได้อีกนานแค่ไหน และฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไร ลองเพี้ยน
คุณคือนักร้องเสียง
เพี้ยน
อ๋อ
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงาเมื่อขาดเธอวันนี้ Oh baby baby เหมือนเสียงหัวใจกำลังตะโกนเรียกหาเธอ ทุกครั้งที่เดินมาเจอที่เก่า
วู้
ที่เรานั้นคู่กัน
วู้
แต่ว่าฉันเองกลับไม่สนใจ กลับปักใสให้เธอห่างไปไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องมาวุ่นวาย นี่พกรูปไปด้วยเหรอ
ติดมาติดมา
ผมก็มีรูปนะผมมีรูปเหมือนกัน แต่พี่บีเคยถ่ายลงมาแล้ว ต้องร้องด้วยกันแล้วร้องด้วยกันมันไม่ได้อะมันดีเลยอะไม่งั้นแบ่งท่อนร้องอะไรอยู่ แบ่งท่อนร้องไหมลองดูไหมลองดูไหม
เธออยู่บางแค
ขอขออันดูหน่อย
เธอช่วยแม่
ขายข้าวมันไก่
ขายข้าวมัน ไก่ ไปอยู่หาดใหญ่
กด ดูตรงไหน มันดูตรงไหนมีทางใดไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป ใช่ปะ มา
มารู้ตัว
รู้ตัววันที่ไม่ดี
ไม่มี ที่ตรง
ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร
โอ้เธอ
ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร ไม่ได้อ่ะ เงียบเหงาเท่าไร ยากนะเนี่ย
เงียบเหงาเท่าไรหลบเสียงเอา
อืมนั่นมันต้องแบบ ลงมาไงมันยากยากตรงบริดจ์นี่แหละ แปลไม่ออกมีแต่คนขอเพลงอันนี้ไลฟ์ไลฟ์ร้องเพลงกันเหรออันเนี้ย
ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจยังแปลไม่ออก
ที่เรามีกันเมื่อก่อน ผมจำเนื้อไม่ค่อยได้นะ คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู
อยู่ แล้วไม่รู้
้
หัวใจยังแปลไม่ออก
เธอรู้แค่ในใจฉันอ่อนแทบไม่ไหว
รู้เพียง ไว้ เหมือนเป็นเรื่องจริง
เมื่อเป็นเรื่องเธอ มันหมายความว่ายังไง
มันหมาย ความว่า ไร
ผมไม่แม่นเนื้อนะ <laughs> เพราะว่า ไม่ค่อยได้ฟัง
ไม่เป็นไรระหว่างทางช่างมันจบถูกเป็นพอ
ใช่ถือว่าจบสวย ดี โคตรพิเศษเอ่อ ทำไม อะไรอ่ะ we we were lost no
มันโคตรพิเศษเลย
ไม่เป็นอ่ะ
เราว่าไงวะ
เพลงใกล้ไหนพี่จูลองลองเล่นเพลงใกล้ให้ฟังหน่อย
ใกล้เหรอ ไกลเกินกว่า
จีบกันเหรอ
ที่จะพูด
เข้ามาฟังเพลงเฉยๆเอาวันนี้
เอ้า นั่งดูไลฟ์มาตั้งยี่สิบนาทีเพิ่งรู้เหรอครับว่าจีบกัน อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีคนบอกว่า ดีดีๆอยู่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาบอกอยากฟังเพลงดีๆอยู่อ่ะ หนึ่งคือเพราะว่าเธอคงเหนื่อย หนึ่งคือเพราะว่าเธอคงเหนื่อย สองคือเธอคงเบื่อ สามคือเธอไม่เชื่อว่ารักของเรา
ไม่เดี๋ยวก่อนนะแล้วใกล้พี่ไปไหนล่ะ
ไปได้ไกล สี่คือเพราะว่าฉันไม่ดี ห้าคือเธอมีใหม่ เหตุผลที่ทนทิ้งไป ที่แท้จริงมันคือข้อไหน มันยังไปไม่เป็น ที่ต้องเห็นภาพเดิมๆของเรา เจ็บและช้ำที่ยังต้องเดาว่าเรื่องของเรา มันเกิดอะไร
มันเกิดอะไร
พี่จูต่อเลย
ยิ่งกว่าเสียใจ โหต้องหลบเสียงอะ
หลบเลยหลบเลย เราไม่ถึงหลบเถอะ
คือฉันที่มันไม่รู้ ทำไมความรักที่โอ้ พัง
ทำไมความรักที่เหมือนยังดีๆอยู่ แต่อยู่ดีๆเธอก็ทิ้งไป แค่อยากรบกวน ให้เธอกลับมาได้ไหม สูงบาสร้องสูง
บอกฉัน ว่าฉันจะต้องเสียใจแบบไหน เมื่อเหตุผลของคนจากไปฉันไม่เคยรู้
เงื้อดีๆอยู่
แล้วใกล้ไปไหนแล้ว
ได้แล้วนะ ได้แล้วนะดีๆอยู่อ่ะ ร้องไปแล้วนะ มีมีใครมีคำถามเกี่ยวกับ Bad Roommate บ้างไหมอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ นี่ดูกันปะเนี่ย มีใครดูมั่งไหนขอขอเสียงคนดู Bad Roommate หน่อยฮะ ได้เปล่า หรือพูดไปแล้ว อยู่ดีๆเธอก็ทิ้งไปแค่อยากรบกวน
เก่งมาก อ้าว
ให้เธอกลับมาได้ไหม ให้เธอกลับมาได้ไหม อีพีนี้พี่จูหล่อมาก
บางทีเราก็ไม่เข้าใจ
หนูดู ดู Bad Roommate หรอคะ ดูครับ ดูดู Bad Roommate ใช่ไหมล่ะ ดูทุกวันปั่นทุกวันจ้าน่ารัก
พี่จูเสยผมหน่อยค่ะ
พี่จูเซ็ตผมเนี่ยอยู่ห้อง
ไม่วันนี้ไปถ่ายรูปมา
อ๋อเหรอ
เพิ่งกลับมาเนี่ยเออ
ไนท์มอมกวินใช่ไหม ไม่ได้มอมเขาเขาไก่เอง <laughs> เขายังไม่เคยเล่นเกมอะไรชนะผมเลย เขาจะชนะผมเมื่อไหร่ทุกคนว่า
ไนท์หนักไหม
แต่ผมว่า
ผมมาเบามาก
ไหนหนักไหม โอ้ทำมาเป็นเบา เบื้องหลังนี่แบบโอ้ปวดหลังว่ะเฮ้ยปวดหลังปวดหลังไม่ไหวแล้วปวดหลังพี่ผมขอยาหน่อยอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะ
เกินเกินไปมาก
แม่พี่โทรมาเดี๋ยวพี่ไปตอบบอกแม่ก่อนว่าไลฟ์อยู่
Why I can't understand but it doesn't matter I'm here Thank you for you แต่ชนะใจไหนก็ยังฮะ
กาดกาด ยิ้มดิยิ้มยิ้ม
นี่ไงยิ้มอยู่
ยักยักคิ้วยักคิ้ว ยิ้มไม่ไม่ยิ้มยิ้มยิ้มแล้วก็ยักคิ้ว แล้วก็แล้วก็หุบยิ้ม <laughs>
คืออะไร หน้าโรโมเดลเหรอ
ไม่มันต้องอย่างนี้มันต้องมันต้องแบบ <laughs>
ต้องยี
ทำไมคนดูลดลงเรื่อยๆเลยอ่ะ ผมละผมละ
เพราะว่าพี่จูไม่สนใจคอมเมนต์ไง พี่ไม่สนใจคอมเมนต์เขา
ไม่ก็ อ่านอยู่เนี่ย
กวินกับไนท์เป็นแฟนกันใช่ไหมคะยังครับผมยังไม่ได้เป็นฮะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นไม่เป็นก็ติดตามต่อซีซั่นสองครับผม ไม่มีไม่มีไม่มีล้อเล่นล้อเล่น
เอาซีซั่นแรกให้จบก่อน
อะไรกันครับเนี่ยนี่ไงแต่ก็ยังมีคนที่ยังเหนียวแน่นอยู่นะพี่จู
อ่าใช่
มันสะดุดสัญญาณไม่ดี สะดุดหรอใครสะดุดครับ บอกผมมา เดี๋ยวผมไปช่วยพยุง
นั่นคือเพราะฉัน
หนึ่งคือเพราะว่าเธอคงเหนื่อย
อ๋อโอเค
เหนื่อยเบื่อก่อน
ห้าคือเธอมีไหม
เหตุผลที่คนทิ้งกัน เอ้ยเหตุผลเอ้ยจำเนื้อไม่ได้เลยทีนี้ คือเพราะเธอ
เอ้ยวันนี้มีคนถามถึงคอนแทคเลนส์วันนี้อันนี้คือเป็นคอนแทคเลนส์ที่
เหตุผลที่คนทิ้งไป ที่แท้จริงมันคือเพราะไหน
ร้านน่ะเขาส่งมาให้รีวิว
พี่จูกัดพระสมุทรกับอะไรหายไปแล้ว
เป็นสีเทาครับ
สะดุดแล้วลุกขึ้นไหวไหม แล้วจูกาดเป็นแฟนกันใช่ไหม นิ่งเลย อี พี หน้าพี่กวินจีบไนท์เลิฟเปล่าคะ อี พี หน้าเอาจริงพวกผมก็ <laughs> ติดตามดูพร้อมทุกคนเหมือนกันพวกผมไม่ดูหรอก
พนันเปล่า
สวัสดี
ทุกคนต้องมีการแบบ <coughs> เมื่อความเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นครับทุกคน
แต่การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะคะผมบอกไว้ก่อนการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะน้องๆไม่เชื่อพนันกับพี่ได้ นะ
นี่เดี๋ยวให้แอดมินบ้านเลยแอดมินบ้านชูกาดไหนๆก็อยู่แล้ว
สะดุดรักเธอสองคนนะ
ลงลงฝั่งลงเช็คชื่อเลยลงฝั่งทีมไนท์กับทีมกวินใครจีบใครก่อน ฝั่งที่ชนะก็จะมีรางวัล
โปรดมาที่ฟิลิปปินส์เออมีที่กักตัวสักสิบสี่สิบสี่วันไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ไปเลย แดดแก๊ป กราฟเล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อยครับ เล่นเพลงอะไรสะดุดรักจูกาดไม่ไม่เพลงนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะฮะ สะดุดรักจูกาดพี่เล่นเป็นบ้าพี่จู
ชื่อเพลงอะไรนะ
ลองดูสะดุดรักจูกาด
สะดุดรักที่พักใจวะล่ะ
ไม่สะดุดรักจูกาดสิเพลงนี้สิสั่งเล่นได้นะรู้เปล่า
มีด้วยเหรอ
เออมีสั่งเล่นได้ มันก็ดีดๆแล้วมัน อ้าวเมื่อกี้ค้างเหรอ
ไม่เดี๋ยว ต้องไปคุยธุระกับแม่หน่อยแม่แม่มีเรื่องจะคุยไง
ได้
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับไลฟ์ต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับจริงๆที่จะกะจะมาเล่นกีตาร์ไม่คิดว่ากะจะแบบออนเข้ามาพอดีไง ตอนแรกก็แบบเออบ่นๆอยู่ แม่งน้องไปไหนวะ
ก็ผมเห็นไงก็ผมเห็นพอดีอ่ะกำลังแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆทาครีมอยู่
อ้าวทำไมไม่แบบกด ลิงก์ตอนนั้นอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
จะดูอะไรอ่ะ
<laughs> ดูครีม
Leave the door open เหรอ I'ma leave the door
I'm leave the door open
open แตกหมดครับ
<laughs>
I'ma leave the door open อุ้ยไม่ใช่อ่ะ
I'ma leave the door open
I'ma leave the door open girls Can you feel the way I feel that you want it อ๋อ Can you
I need to know.
Can you feel the way I want you want me Can you feel the way I feel that I want you tonight อะไรสักอย่าง มึงฟังคนเดียวไม่เป็นไรฮะ
นี่นะแอดมินบ้านแอดมินบ้านไปทำโพลเลยนะ ทีมไนท์กับทีมกวิน แล้วก็ให้แฟนคลับเช็คชื่อนะครับ ทีมที่ชนะเราก็สุ่ม
นี่พี่จู ก่อนไปบอกน้องคนนี้หน่อยสิพี่จูกาดแนะนำเพลงให้หน่อยน้องจะเอาไปร้องขึ้นเวทีกลุ่มหนูเลือกจะร้องเพลงเอาเอาเพลงอะไรดีคะพี่จูกาด
ห้าคน
เพลงดีๆอยู่ไหมล่ะ ลองดู
เพลงอะไรหรอเพลงนี้ไงข้างรักอ่ะ
ผมเสนอดีๆอยู่นะ เพราะผมชอบ
อยากดูซีรีส์คู่
อยากดูซีรีส์คู่เอาอ่านอันเดียวกันเลย <laughs> อยากดูซีรีส์คู่ใน TikTok ไงครับ TikTok Star Hunter Entertainment ครับผมลงทุกวันเลยหนึ่งทุ่มซีรีส์คู่ของเราหรือว่ายังไม่เคยดูก็ไปละไล่ดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลย ตอนนี้มีถึงอี
กาดโคตรดื้อเลยอ่ะ
พี สิบเจ็ดแล้วสิบแปดแล้วดิ ใช่ปะ
แปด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 
สิบแปดแล้ว
ทุกคนงั้นเดี๋ยวเขาไปก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะน้องเดี๋ยวเจอกัน
นะผมไปก่อนนะบ๊ายบายผมไปก่อนละเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะทุกคน โทษทีโทษทีวันนี้มีธุระเดี๋ยวไปก่อน
บาย
เดี๋ยวนี้ daddy ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน